สวัสดีครับวิธีใช้งานขั้นแรกพูดถึงเรื่องการใส่ถ่านก่อนนะครับ ถ้าเวลาจะเปลี่ยนถ่านนะครับให้เอาเหรียญบาทหมุนตรงนี้ออกนะ หมุนก้านหมุน ตัวปิดตรงนี้ออกก่อน พอหมุนสุดก็จะเลื่อนออกมาได้ แล้วตรงนี้มันจะเป็นลักษณะเหมือนบานประตู มีสลักอยู่ตรงนี้นะเปิดออก งัดเข้าไปแล้วเปิดออก มันจะเป็นฐานลักษณะนี้ ก็คือฐานเนี่ยยังให้ไปด้วยอีก4ก้อน วิธีใส่ก็ใส่ตามเดิมนะครับเรียงกันหันที่ถูกด้านตามเดิมแล้วก็ ตรงปลายสุดทางด้านล่างพี่จะเอา ฟอยล์ที่ใช้ห่อปลาเผาอะไรเงี้ย นิดนึงยัดเอาไว้ตรงด้านปลาย อันนี้เป็นการแปลงถ่านเอาเพราะว่าถ้าถ่านตรงรุ่น มันชื่อว่า 4LR44 ก็ยังพอหามีแต่ว่ามันจะแพงกว่านี้ถ้าเราประยุกต์ใช้อันนี้มันจะถูกกว่า แต่มันอาจจะใช้ได้อายุ ระยะเวลาสั้นกว่าแบบนั้นอะไรเงี้ยแต่เราก็เปลี่ยน มันก็ใช้ได้นานเป็นเดือนเหมือนกันอะไรเงี้ยลองดูนะครับ แล้วก็ เวลาใส่กลับก็ ดันเข้าไปอย่างนี้แล้วก็หมุน คืนกลับ ใช้เหรียญบิดเข้าไป โอเคครับทีนี้มาพูดถึงการใช้งานครับ โอเคเริ่มแรกเลยก็คือ เราจะเปิดกล้องเนี่ยตอนนี้สวิตช์มันปรับอยู่ที่ตัว L แปลว่ามันคือล็อกก็คือปิดกล้องอยู่ เราใช้ดันไปที่ตัว A ก็คือเป็นการเปิดกล้องนะฮะ ถ้าเราดันมาที่ตัว S ที่อยู่ข้างล่าง มันคือการตั้งเวลาถ่ายตัวเอง ก็คือเหมือนกับว่า ตั้งเวลาไว้ปุ๊บแล้วก็หันกล้องไว้อย่างนี้แล้วกดถ่ายแล้วเราก็วิ่งไป อยู่ด้านหน้ากล้องอย่างเงี้ยครับ โอเคเวลาจะใช้ทั่วไปก็คือปรับมาที่ตัว A นี่คือการเปิดกล้องนะฮะ ต่อไปเป็นวิธีการใส่ฟิล์มนะครับ วิธีการก็คือเปิดฝาหลังก่อนก็คือดึงตัวนี้ขึ้น ฝาก็จะเปิดออก โอเคนี่ฟิล์มนะครับ เอาด้านที่เป็นจุกลงด้านล่างใส่เข้าไป ดึงหางฟิล์มออกมานะ ด้านนี้มันจะมีร่องอยู่รอบๆเราใส่เข้าไปในร่องไหนก็ได้ ใส่เข้าไปปุ๊บ ทีนี้เราเอามือกดไว้ตรงนี้เพื่อให้มันลงหนามเตย ของฟิล์มนะฮะ แล้วเราก็ลองขึ้นชัตเตอร์ นี่ฮะสังเกตฟิล์มมันจะเดินตามไปนะฮะแล้วมันก็จะเข้าไปอยู่ในร่องพวกนี้ ขึ้นชัตเตอร์ไปให้สุดนะฮะแล้วปิดฝา เสร็จปุ๊บเราก็ กดทิ้งไปอันหนึ่งก่อนแล้วเราก็อันนี้เราก็เริ่มถ่ายจริงแล้วขึ้นฟิล์ม กดถ่าย ขึ้นฟิล์ม โอเคทีนี้สมมุติถ้าพอเราถ่ายหมดเรียบร้อยแล้ว ทีนี้เราจะต้องกรอฟิล์มกลับก่อนที่จะเปิดฝาหลังได้นะ ปุ่มกรอฟิล์มอยู่ด้านล่างกดลงไป แล้วก็ยกตัวนี้ขึ้นมา แล้วก็หมุนตามเข็มนาฬิกากลับมา เนี่ยสมมุติเราถ่ายหมดอันนี้พี่สมมุติว่าถ่ายหมดไป36รูป มันก็คือมันจะขึ้นฟิล์มต่อไม่ได้แล้วก็ ตรงนี้มันจะมีตัวเลขบอก ให้ดูว่ามันจะประมาณ36รูปถ้าเกิดมันขึ้นฟิล์มต่อไม่ได้กดถ่ายไม่ได้เนี่ยมันคือมันหมดแล้ว ก็ทำอย่างที่บอกคือกดตูด ลงไปปุ่มตรงนี้ แล้วก็ยกนี้ขึ้นมาแล้วก็หมุนตามเข็มนาฬิกากลับมามันจะฝืดๆถ้าหมุนไปเรื่อยๆจนกระทั่ง มันจะมีเสียงลองฟังนะ มันจะดังแคลกนิดนึงแล้วมันจะลื่นฟรีแปลว่าฟิล์มมันกลับเข้าไปแล้ว เราก็ เปิดฝาหลังออก นะ <coughs> เนี่ยฟิล์มมันก็จะ ถูกดึงกลับเข้ามาที่กลับเรียบร้อย แล้วก็สามารถเอาอย่างเงี้ย ไปล้างได้แล้ว สำหรับวิธีการใช้งานพื้นฐานขั้นทั่วไปนะฮะโอเคพอเราใส่ ก่อน พอเราใส่ฟิล์มเสร็จแล้วเนี่ยเราจะต้องรู้ว่าฟิล์มชนิดที่เราใส่เป็นอะไรอย่างสมมติตัวเมื่อกี้ก็คือ4มันจะเขียนว่า400อยู่ตรงนี้นะฮะ เราจะต้องปรับตรงนี้เขาเรียกว่า ISO ให้มันตามฟิล์ม ไม่รู้เห็นไหมนะโอเควิธีการก็คือกดปุ่มนี้ค้างไว้ ปุ่มสีเงินเนี่ยฮะ แล้วตรงเนี้ย มันจะมี เป็นตรงนี้ให้เรา เลื่อนได้ หมุนไปมาได้แต่ว่ามันจะหมุนได้แต่เมื่อเรากดปุ่มนี้ค้างไว้ โอเคลองดูนะฮะกดค้างปุ๊บแล้วมันก็จะหมุนได้เนี่ยหมุนไปหมุนมาแล้วตัวเลขในนี้มันก็จะเปลี่ยน ก็คือเราปรับให้ตัวเลข มันตรงกับมันจะมีขีดเขียวๆอยู่ตรงนี้ อย่างตอนนี้มันอยู่ที่200พี่ก็จะหมุนไป ให้มันตรงกับคำว่า400พอตรงปุ๊บเราก็ปล่อยปุ่มนี้มันก็จะล็อก จะหมุนไปไหนมาหมุนไปมาไม่ได้ ครับก็คือการตั้ง ISO ให้ตรงกับฟิล์มชนิดที่เราใช้ เสร็จปุ๊บ วิธีการถ่ายก็ไม่มีอะไรมากคือ มันจะต้องปรับ speed shutter ฝั่งนี้ ครับเลือกตามอันนี้เป็นข้อมูลพื้นฐานในการถ่ายภาพต้องลองหาดูจากอินเทอร์เน็ตนะครับ สมมติพี่ตั้ง speed ตรงนี้500แล้วก็มาเลือกตั้งรูรับแสงตรงนี้ อย่างตอนนี้ตั้งไปสัก f 1.8 เนี่ยฮะ เนี่ยแล้วก็ขึ้นฟิล์มแล้วกดถ่าย ครับ ขึ้นฟิล์มกดถ่ายขึ้นฟิล์มกดถ่าย ในช่องมองเขาจะมี บอกวัดการวัดแสงเป็นตัวเลขนะฮะให้มันอยู่กลางๆเอาไว้ นี่นะ เนี่ยฮะ อันนี้จะมองไม่เห็นก็คือลองส่องเข้าไปดูจะเห็นว่ามันเป็นตัวเลขแดงๆทางด้านขวา ถ้ามันอยู่ลงมาข้างล่างก็แปลว่ามันมืดไป อยู่สูงขึ้นไปข้างบนมากๆ ก็แปลว่ามันสว่างไป ให้มันอยู่ตรงขีดช่วงกลางๆเอาไว้ ทีนี้การถ่ายอีกโหมดหนึ่งเนี่ย ก็คือเป็นโหมด auto แปลว่าเราไม่ต้องปรับ speed shutter และรูรับแสงเลย ก็คือให้กล้องปรับให้ ก็คือหมุนตรงนี้มาให้ตรงคำว่าโปรแกรม เสร็จปุ๊บ ถ้าเรามันต้องใช้ควบคู่กัน เราต้องหมุนตรงนี้ไปให้ตรงกับปุ่มเขียว ตรงนี้นะฮะทีนี้พอมาถึงเลข 16 เนี่ยมันจะหมุนต่อไม่ได้ เราต้องกดปุ่มนี้ลงไปค้างเอาไว้ แล้วเราจะหมุนไปหาปุ่มเขียวได้ ให้ตรงกับขีดส้มนี่ ทีนี้วิธีการใช้งานพอเลือกโหมดตรงโปรแกรมนี่ให้ตรงกับเขียวนี่แล้วเนี่ย ไม่มีอะไรเลยก็คือแค่ขึ้นชัตเตอร์ ปรับโฟกัส แล้วก็กดถ่าย เราไม่ต้องไปปรับ speed shutter กับรูรับแสงเลยเพราะว่ากล้องจะปรับให้เสร็จหมด อันนี้เหมือนกับเป็นโหมดอัตโนมัตินะฮะ เนี่ยขึ้นชัตเตอร์กดถ่าย วิธีการจะปรับกลับมาที่โหมดธรรมดาก็คือเราต้องกดปุ่มนี้ค้างเอาไว้แล้วถึงจะหมุนกลับมาเลขพวกนี้ได้ ส่วนตัวโปรแกรมหมุนได้เลยไม่ต้องกดอะไร ครับแค่นี้ฮะใช้งานเสร็จก็อย่าลืมปรับมาที่ L นะแปลว่าล็อก ขอบคุณครับ